ครับวันนี้มาดูกันนะครับว่าเราจะทำความสะอาดคอม กันยังไงดี ครับวันนี้มาดูกันนะครับว่าเราจะทำความสะอาดคอม กันยังไงดี ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราเริ่มจากการเปิดฝาเคสนะครับ ให้หาน็อตยึดหลังเคสนะครับ มันจะมีอยู่ประมาณ2ตัวนะครับ ให้เราขันออกและดึงฝาเคสออกครับ ไม่ได้ฝาเคสนะครับ เราก็แยกไปนะครับ จากนั้น ให้เราดูตัวเคสนะครับ แล้วก็ขยับเข้ามาดูครับ ก่อนที่เราจะเป่าทำความสะอาดทุกอย่างนะครับ ให้เราถอดสายที่เกี่ยวกับพัดลมทุกอย่างออกนะครับ เช่นสายพัดลมหรือว่าจะเป็น สาย CPU fan ให้ถอดออกให้หมดเลยนะครับ เพื่อป้องกันกระแสไฟย้อนกลับนะครับ จากนั้นนะครับทางที่ดีนะครับ เราควรถอดสายที่เกี่ยวกับ power supply ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสาย CPU นะครับ สายที่ต่อเข้ากับ CD-ROM นะครับ หรือว่าสายที่ต่อกับ hard disk สาย 24 พินนะครับ แล้วเราก็มัดรวมไว้นะครับ จากนั้นนะครับให้เราทำการถอดตัว power supply ออกนะครับ โดยขันน็อตหลังเคสนะครับ ที่ยึดเคสกับ power supply ไว้นะครับ ทั้งหมด 4 ตัว หรือบางรุ่นอาจจะมี 6 ตัวก็ได้ครับ ลองหาดูนะครับ เมื่อเราถอดน็อตหลังเคสน็อตยึด power supply ออกเรียบร้อยนะครับ ให้เราทำการถอด power supply ออกมาก่อนนะครับ จากนั้นเราแยก power supply ออกไว้ก่อนนะครับ จากนั้นครับให้เรามาไล่ดูสายไฟนะครับ หากเป็นสายไฟที่ทำการมัดรวมหรือเป็นท่อแข็งอย่างนี้แล้วนะครับ เราไม่ต้องถอดนะครับ แต่หากเป็นสายไฟที่เป็นสายเปลือยแล้วก็ไม่มีท่อนะครับ เป็นไปได้นะครับ ให้เราถอดออกก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ นี่เป็นสาย ด้านหน้านะครับ โอเค จากนั้นให้เรามาถอดเจ้าตัวพัดลมระบายความร้อนของเคสนะครับ จากนั้นครับถอดอุปกรณ์ที่ เราเสียบต่อเข้ากับเมนบอร์ดไว้นะครับ อย่างเช่นการ์ดแลนนะครับ ตัวนี้ต้องถอดออกมาเช็คนะครับ ตัวการ์ดแลนให้ดึงขึ้นบนได้เลยนะครับ โอเคเราได้การ์ดแลนมาแล้วแยกไว้ก่อนนะครับ ต่อไปนะครับถอดแรมมาเช็คนะครับ กดกิ๊บ2ตัวนะครับที่ยึดแรมไว้ ถอดออกมาครับแล้วเราก็แยกไว้ก่อนนะครับ จากนั้นหากเรามีการ์ดจอนะครับให้เราถอดการ์ดจอบริเวณนี้ด้วยนะครับแต่ส่วนตัวนี้นะครับของผมคอมตัวนี้ไม่มีการ์ดจอนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราตะแคงคอมนะครับ กลับไปฝั่ง ปกตินะครับเพื่อจะทำการเป่าทำความสะอาดนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะใช้บาโวนะครับในการเป่าทำความสะอาดนะครับส่วนใครที่ไม่มีนะครับสามารถใช้ผ้านะครับเช็ดได้นะครับแต่ว่าขอย้ำว่าให้เป็นผ้าแห้งนะครับ ไม่แนะนำให้ใช้ผ้าเปียก เพราะอาจจะทำให้วงจรภายในคอมลัดวงจรได้นะครับ งั้นเราเป่าเลยครับ โอเคหลังจากเราเป่าทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับ เราจะทำการประกอบเครื่องกลับนะครับ โดยเช็คความสะอาดนะครับจุดไหนที่ไม่สะอาดให้ทำความสะอาดด้วยการใช้ผ้าเช็ดอีกทีนะครับ จากนั้นครับเราจะมาประกอบกลับกันนะครับ ผมจะเริ่มประกอบกับจาก สายที่มีอยู่แล้วนะครับในเครื่องอย่างเช่นสาย SATA ครับ ให้เสียบเข้ากับ ฮาร์ดดิสก์ให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเมื่อ เสร็จแล้วนะครับให้เราไล่ประกอบแต่ละตัวเลยนะครับ ผมจะเริ่มจากพัดลม CPU นะครับ เริ่มจากพัดลมระบายความร้อนของเคสนะครับ ให้เราทำการประกบไว้นะครับแล้วก็หารูเล็งไว้ให้ดีนะครับ จากนั้นใช้น็อตนะครับขันยึดไว้ ส่วนใครที่คิดว่าตัวเองอาจจะประกอบไม่แม่นนะครับหรือประกอบไม่ถูกประกอบกับเหมือนเดิมไม่ได้นะครับให้ตอนที่ถอดนะครับให้พยายามถ่ายรูปเก็บไว้ในโทรศัพท์นะครับ เพื่อจะได้ย้อนกลับมาดูครับว่าเราแกะตัวไหนออกไปจากตรงไหน ต่อไปครับก็จะเป็นการประกอบเจ้าตัวการ์ดแลนนะครับ การ์ดแลนนะครับจะใช้สล็อต ที่อยู่ด้านล่างนะครับ จากนั้นเราจะประกอบแรมกันนะครับวัดสล็อตแรมให้ดีนะครับ ว่าแรมอยู่ฝั่งไหน โอเคเมื่อมั่นใจว่าแรมอยู่ฝั่งไหนนะครับให้เสียบแรมลงไปในสล็อตเลยนะครับ ใช้นิ้วโป้งทั้งสองข้างนะครับกดพร้อมกันนะครับ โอเค จากนั้นกดล็อกให้เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับเดี๋ยวเรามาใส่ เจ้าตัว power supply กันเลยนะครับ วิธีการใส่ power supply นะครับ ให้หัน power supply นะครับพัดลมของ power supply นะครับกลับไปหลังเคสนะครับ จากนั้น ใส่ลงไปตรงๆเลยครับ ให้ตะแคงให้เข้าล็อกตรงนี้นะครับมันจะมีล็อกอยู่นะครับเป็นตัวนี้แล้วจากนั้นก็กด power supply ลงไปได้เลยนะครับ จะมีเสียงล็อกดังแป๊กอย่างนี้นะครับ ให้แยกสาย power supply ออกไปก่อนนะครับ จากนั้นทำการยึด power supply ครับเคสครับ โอเคเมื่อเราต่อ power supply เสียบ power supply เข้ากับตัวเคสแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะไม่แยกสายต่อเข้าเมนบอร์ดกลับเหมือนเดิมนะครับ ให้เราจัดสายให้เป็นระเบียบให้ดีนะครับ สายแรกที่ผมจะต่อนะครับเป็นสาย 24 พินนะครับ หากสายมีการหลุดออกจากกันอย่างนี้นะครับ ให้หาข้อต่อตรงนี้นะครับเสียบเข้าไปบนนี้นะครับ จากนั้นให้ดูแง่งบริเวณที่เป็นปลั๊กเสียบนะครับ แล้วก็ลูบ ตัวที่เราจะเสียบเข้าไปนะครับว่าแง่งอยู่ฝั่งไหนนะครับส่วนตัวนี้แง่งจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วเราเสียบลงไปตรงๆครับ แล้วใช้มือกด เมื่อรู้สึกว่าเข้าแล้วก็โอเคครับ สายต่อไปที่จะต่อนะครับเป็นสาย 4 พินนะครับ สายไฟเลี้ยง CPU นะครับ จะอยู่บริเวณใกล้ๆกับ heatsink นะครับ ต่อไปนะครับเมื่อเราต่อสายไฟเลี้ยง CPU เรียบร้อยนะครับอย่าลืมนะครับต่อพัดลม CPU นะครับ จากนั้นครับ เหลือสาย ที่เป็นสายไฟแยกนะครับ เส้นนี้นะครับผมจะทำการต่อเข้ากับฮาร์ดดิสก์นะครับซึ่งให้เราดูแง่งบริเวณนี้นะครับจะมีแง่งลงมาด้านล่างนิดนึงนะครับ จากนั้นเราตรวจสอบบริเวณฮาร์ดดิสก์นะครับ ว่าข้างไหนเป็นแง่งนะครับ โอเคเมื่อเจอแล้วก็เสียบเข้าไปได้เลยนะครับ จะมีเสียงดังป๊อกอย่างนี้นะครับ ต่อไปครับ อีกเส้นหนึ่งครับผมจะเสียบไว้บริเวณ CD-ROM นะครับด้านบน โอเคเมื่อเสร็จเรียบร้อยก็เก็บไฟให้เข้าระเบียบครับ ฝาปิดเคสนะครับมาปิดเคสได้เลยนะครับ ปุ๊บ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการทำความสะอาดเคสคอมพิวเตอร์นะครับก็การทำความสะอาดเคสคอมพิวเตอร์นะครับผมแนะนำให้ทำความสะอาดอย่างน้อยนะครับปีละ1ครั้งครับหรือใครขยันก็ปีละ2ครั้งก็คือแบ่งเป็น6เดือนครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะช่วยยืดอายุการทำงานของ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น CPU หรือว่าจะเป็นแรมเมนบอร์ดนะครับแล้วก็ยังช่วยลดความร้อนได้ด้วยนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ที่คอมของเราร้อนนะครับอาจจะเกิดจากว่าฝุ่นนะครับเยอะนะครับในตัวของเคสนะครับทำให้การทำงานของพัดลมระบายความร้อนทำได้ไม่เต็มที่นะครับ ก็ คลิปนี้ก็ผมขอลาไว้เท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด subscribe นะครับ แล้วก็ใครอยากให้ผมสอนอะไรอีกนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณครับ